10 นาทีเนาะแม่เนาะ
ได้ได้ได้
ค่ะสวัสดีแม่หมอนะคะ
สวัสดีค่ะ FC สวัสดีเบิกทรัพย์สวัสดีโอปอ
ค่ะมื้อนั้นแม่หมอก็ บ่ทันได้ต่องวดเนาะ
ให้เจ็ด ให้เจ็ดไว้ตัวเดียว
ให้7ไปตัวเดียว
ตัวเดียวก็โลให้เจ็ด
ฝันดีบ่แม่บาดเนี่ย
ยังบ่ฝันเลย
อืม
ยังบ่ขั้นฝันเลยแปลกอยู่แม่หรือใกล้เลขสิออกคุณบ่จักสันดอก
จ้ามีแต่คำนวณไว้แม่นบ่จ้า
ค่ะ คำนวณไว้ก่อนแต่ว่าแม่น่ะจับคู่ไว้ก่อนแล้ว
อืม
จับคู่ไว้แล้วแม่เลขแม่น่ะ
จับคู่เลขไว้แล้ว
เก็บไว้จับไปแล้วสามหางคือเก่าหั่นล่ะ ไปน้ำมากินน้ำเจ้าดินะ
โอ้บาดนี้ ของแม่จะมีคำนวณแล้วก็
รอเลขลับมาประกบกันอีก
รอเลขลับ อืม
FC ก็ก่อนวันออกหนึ่งวันแอดมินก็วันออกเลยค่อยโทรมาตอนเช้าเดี๋ยวมันจะอั้น
อ๋อจ้าแม่หมอ
เนาะโค้งสุดท้ายนะให้เบิกทรัพย์โทรมาช่วงเช้าคือเก่าหั่นล่ะ
จ้า แม่มื้อเช้าก็ได้โทรหาแม่อยู่ มื้อเลขออกเนาะงวดที่แล้วก็มื้อเลขออก
จ้า ค่ะ งวดนี้ให้
บัดนี้
FC เอาไปหยิบลอตเตอรี่ก่อนสามหาง
เป็นเลขหยังแม่
เลขคุณแม่คำนวณนี่แหละ เอาไปซื้อลอตเตอรี่ก่อน
จ้าสามหางนี่คือเลขสองตัว
ฟันล่างค่ะฟันล่างตัวนี้นะ
โอ้จะมาล่าง
ฟันล่างสามหางไว้ก่อนไม่เยอะไม่เยอะรอเลขลับมาอีกสองหาง
ค่ะเอาล่างก่อนบนมีบ่แม่
ค่ะ บนนี่ก็มีนะ บนนี่ก็มีนะ
จ้าจะ
มีหางเดียว
เอาบนก้อนก็ได้ค่ะแม่
บนเหรอ570
570
970โอ้971ค่ะ
570กับ971
ค่ะสองหาง FC อันนี้เลขบน
971ค่ะอันนี้บนอย่างเดียวแต่ว่าสองตัวให้ไปจับเอาเนาะ
ให้ไปจับเอา แล้วมันก็มีฟันล่างมันก็เหมือนกันอีกนะ70 71ลอง75ฟันล่างสามหางเบิกทรัพย์
ล่างบ่
ค่ะ
ล่าง70
71 76โอ้
71
เอาบอกไปแล้วมันจะออกตัวนี้แหละไม่ต้องเปลี่ยนแปลงหรอกอะ
เอา <laughs> แม่เว้าผิดแม่นบ่
โอ้ โอ้แม่ว่าสิให้จับใส่75สันดอก
เจ็ด สิ70 71 75
เมียน
แม่คือว่า76
ห่วย
เลขหลุด
จากเราเด้อเดี๋ยวรอบฟันคงทุดท้ายมันบ่แน่แล้วแต่ว่าเอา75ให้ FC ไปซื้อลอตเตอรี่ไปก่อน
จ้าอัน บัดนี้เลขลับนี่เขาสิมามือออกเลยป่ะจ้า
เบิกทรัพย์ เข้ามาก่อนออกหนึ่งวัน แต่ให้คุณแม่ปล่อยให้ FC ก่อน
โอ
แล้วโค้งสุดท้ายนะเบิกทรัพย์ก็มาค่อยมาเอาเด้อตอนเช้าได้เลย
้ได้ค่ะ โอ้จ้าจ้ามันจังบ่อั้นเนาะ
ถ้าเราปล่อย หลังเลขออกหนึ่งวันสงสาร FC เบิกทรัพย์เขาจะอั้น
จ้า อืมจ้า
เออเลตูน FC ผู้เพิ่นซื้อได้ก็ได้ผู้บ่ได้ก็บ่ได้
แม่นครับ แม่นจ้า
แต่แม่ปล่อยไปนั่น เขาอั้นเหรอเด้เที่ยง FC ไปสิไปนำอีก เขาบ่ขายให้เลยเบิกทรัพย์
<laughs> ขนาดมือเลขออกอะนะ
ขนาดมือเลขออกมันปล่อยน่ะ ผมว่าจะไปอัดอีกสัก300ให้มันเป็น500คุณแม่ไม่ให้เลย โอ้ยวาสนาผมก็เลยได้แค่ 200เขาบอก
โอ้บาดนี้ คนถือกหลายบ่งวดที่แล้ว
เยอะเหมือนเก่า เพราะเลขมันฟันสอง้หางแค่ฟันล่างให้อ่ะ
โอ จ้า
เขาก็อัดล่างก่อน
จ้า
มันไม่มีใครฟันให้เหมือนคุณแม่นะบนก็คือบนล่างก็คือล่างใช่ไหมล่ะเบิกทรัพย์
แม่นค่ะ
คำว่าฟันล่าง FC ก็ซื้อต้องซื้อก่อน แล้วก็ต้องเอาพูดง่ายๆ ถ้ามันมีสองหางเหมือน3949น่ะ FC ก็ต้องกลับนะคะ เลขอ่ะ
ค่ะ
ถ้าฟันล่างน่ะ เมื่อกี้ก็ฟันล่างไม่ใช่บอ3949น่ะ
กลับ จ้าแม่นอยู่กลับพร้อมเนาะค่ะเนาะ
ไม่ได้บอกให้เอาบนเด้ล่ะ เออ
กลับให้พร้อมเนาะค่ะแต่ว่า FC ไปกลับเอา49ให้ซื้อ94จั่งซี้เนาะค่ะเนาะ
เรา แมนตัว
กลับเลขเอา
งวดนี้คุณแม่ปล่อย 71 70 75 นะคะ FC ฟันล่างนะคะ ล่างก่อนนะคะ
ค่ะล่างอย่างเดียว
ค่ะ ถ้า FC สนใจอยากหยิบลอตเตอรี่ก็หยิบไว้ แต่คุณแม่ก็หมุนเหมือนเก่าแล้วคุณแม่ก็หยิบไปแล้วประมาณ15 ใบแล้ว
<laughs> ป๊าดแต่ว่าบ่ทันฝัน
บอกยังไม่ฝัน เดี๋ยวมื้อแลงนี่จะฝัน
โอ้ค่ะ
คุณแม่หยิบ71กับ70
คือ <laughs> เออ
มักอีหลีได้เบิกทราบเลขตัวนี้บอกคือซื้อเลย
จ้า
ตัวรองคือ75เดี๋ยวรอ
รอโค้งสุดท้าย
เพื่อนรักคำนวณมาก่อนว่าเขาจะให้ฟันตัวไหน มันก็มีแค่สองหางนะคะ FC ไม่เยอะ
อืม จ้าเข้ามาจักงวดแล้วแม่
โอ้ยทั้งงวดนี้มันจะเข้าก็เป็นงวดที่14แล้วเนาะ
14งวด
ค่ะ งวดที่เราพูดงวดนั้นมัน12
ป๊า ด
13แล้วนะ 12 13
ใช่ ใช่ค่ะเข้าตลอด
งวดที่มันสัญจรน่ะ13งวดต่อไปก็14แล้วที่มันเข้าน่ะ
ค่ะ14งวด15งวดเนาะค่ะเนาะก็
14งวดนี้ค่ะ14 งวดนี้
จ้าแต่วิ่ง7เนาะแม่7 บนหรือล่าง
วิ่งไปเลย FC 7
อื
บนล่างดักไว้ก่อน
ม จ้า
<laughs> วิ่งตัวเดียวเนี่ยแหละ7
หลักๆได้แม่
หลัก 10 7
หลัก 10 7
อยู่หลัก 10นะงวดนี้ฟันเลยคุณแม่ให้เบิกทรัพย์ไปก่อนหน้านั้นแล้วว่า7ใช่ไหมคะ
จ้า
เออ ยัง7เหมือนเดิม ย้ำ70 71 75นะคะ FC
อืมค่ะ
เอาเลขล่างไปก่อน
จ้าเพราะว่า
เลขฟันบนหรือจะเอาไปปล่อยอีก
ฟันบน
ฟันบนสองหางมันมีสองหางค่ะ
สองตัวบ่จ้า
สองคู่แค่นั้นเบิกทรัพย์ปล่อยให้ FC หน่อยนะ51 50
51 50
ค่ะ เอ๊ะทำไมคุณแม่ให้970 570นั่นแหละ ความหมายเป็นยังไงก็คืออย่างนั้นแหละ มันมีสิทธิ์ขึ้นบนได้หมด70 71เนี่ย
คือสองตัวบน50กับ51เนาะแม่เนาะ
ค่ะ มีเท่านั้นก่อน
ค่ะบนนี้จะ 50
ทีนี้นะ FC เลขเขาฟันมา เขาจะให้บนเพิ่มอีกคู่หนึ่งล่างอีกหางหนึ่งหรือสองหางนี่ก็ไม่รู้รอก่อน
จ้า
ไม่เยอะค่ะ
พิมพ์ว่ารอไว้เนาะค่ะ
พิมพ์รอนะคะ FC
ค่ะ
ค่ะ คิดว่าเลขงวดนี้มันไม่สัญจร เราก็ภาวนาให้มันเข้าเหมือนเก่าแล้วเนาะ
ค่ะ
ค่ะ FC คนไหนที่ติดตามคุณแม่ก็พิมพ์รอของเบิกทรัพย์นาคีนะคะ
ค่ะรอไว้นะคะ
ค่ะ รอพิมพ์รอไว้ค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณแม่จ้าเดี๋ยวติดตามโค้งสุดท้าย
ค่ะ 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 ไปหยิบลอต
ค่ะคุณแม่เพิ่นก็ทำการต่องวดให้เนาะค่ะแต่ว่าสีฟันโค้งสุดท้ายกับเลขลับ ของแม่หมอเนาะค่ะเลขลับหางเดียววันเลขออกให้ FC พิมพ์รอไว้ สำหรับแม่หมอแม่ไม่อยากดังนะคะคลิปนี้เป็นเพียงแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแนวทางมีความเสี่ยงเนาะค่ะเนาะ ค่ะต้องงวดให้แล้วแล้วจ้าเด้อมี50 51บนนะคะ570 971ล่าง70 71 75 76นะคะ พิจารณาเบิ่งค่ะชมเพื่อความบันเทิงการลงทุนมีความเสี่ยง ค่ะใส่วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะเด้อ